มาแล้วครับฝนมาแล้วครับพี่น้องมาตามนัดแล้วครับฝน สวัสดีแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ทางบ้านของกู้ฝนตกแล้วครับทางบ้านพี่น้องฝนตกวะน้อ นี่ครับ <coughs> ฝนตกครับ ฝนตกลงมาปล่อยๆ บ่ปล่อยแล้วครับนี่ฝนตกแบบนี้คือฝนตกขี้คร้านครับฝนตกมันหมุนเวียนแท้ครับ วันนี้ฝนขี้คร้านครับเป็นในคนขี้คร้านครับมันอย่างเนาะ <coughs> ขออภัยพี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศในนี้ครับผม หลังบ้านแวบๆไปหน่อยแล้วอยู่หันครับ อืม แม่หน่อยกำลังขายบัตรครับขายบัตรแข็งครับ ผู้ใดอยากได้บัตรแข็งก็ทักทายมาหน่อยครับแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับผมทักมาได้เลยครับไปนอนระว่างครับช่วงนี้เราตอบเองครับขายเองครับ ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม นี่ครับฝนตกตกตก นั่นครับเสียงไม่น้อยนะครับผม มันเสียงผู้ใดดอก เราอารมณ์ดีครับช่วงนี้มาพักผ่อนอยู่บ้านครับ ฝนตกโอ้พี่น้องฝนตกครับพ่อเฉยๆนี่แหละครับมาเติบหนึ่งแต่คาดว่าจะมาระลอกสองครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆครับ สวัสดีแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านอีกรอบหนึ่งครับผม วันนี้น้องนายไปเอาไปส่งแม่ครับแม่มันไปตรวจสุขภาพครับ เลยอาจจะไม่เห็นคลิปน้องนายในช่วง เช้าๆนะครับผม ฝนก็มาดีดี นี่ฝนมาอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับ ฝนมาแบบแฉะๆฉ่ำๆเลยครับผม ช่วงนี้มันนี้มันเท่าไหร่วันที่สิบ สิบแปดแล้วครับสิบแปดบ่ สิบแปดแล้วอีกแค่สิบกว่าวันครับ งานกฐินครับหวังว่าวันนั้นฝนจะบ่ตกครับให้ตกไปได้เลยครับช่วงนี้ครับยังบ่มีงานครับ ถ้าฝนตกให้มันสิแฉะครับ ช่วงนี้ตกมันโลดครับพุ่นนะ ตกมาภูเขาครับ ลมมันโลดลาวพี่น้องเอ้ย ผมเห็นกลมๆดำๆขึ้นลมครับ สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ช่วงนี้ก็จะมีช่าง ปูกระเบื้องครับเข้ามาครับแล้วก็นี่ครับ พี่เขยแม่หน่อยครับมาช่วย ทำงานในบ้านครับกับ พี่สาวเพื่อนครับ บ้านพี่น้องฝนตกปะครับนี่ครับ ตอนนี้ฝนตกครับที่นี่ครับ ฝนตก ฝนตกแบบนี้พ่อแฉะแฉะครับพี่น้องครับพ่อรำคาญครับ ไปใส่ยากเอิ้นว่าฝนขี้ขานครับ ฝนพาคนขี้ขานครับ พี่น้องเอ้ย พูด แม่หน่อยแล้ว แม่หน่อยร้องเพลงไอ้ร้องหมอลำให้ฟังแหน่ ร้องหมอลำให้ฟังแหน่
ฆ่าน้องให้ตาย
พูด
หัวใจก็บ่ย้านบาป
พูดพูดครับพี่น้องครับ บนเสียงอุ้งอิงนะครับนี่เสียงไม่หน่อยนะครับ <laughs> อย่าบอกว่าอุ้งอิงแอบมาบ้านนะครับน้องมาได้มา เสียงไม่หน่อยครับ สงสัยเดี๋ยวมาพักอยู่บ้านครับ อารมณ์ดีขึ้น
ทางประกาศให้ เอฟ ซี เพิ่นมาซื้อบัตรซอยแหน่
ซื้อบัตรบ่ใส่บัตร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 ไหนขอดูก่อนเด้อบัตรอุ้ยฝนเทแฉะเออเอาบัตรนี่แม่หน่อยจะเป็นพรีเซนเตอร์
บัตรจ้าบัตรแข็งบัตรแข็งจ้า
บัตรแข็งเนาะบัตรแข็งติดต่อเพจแม่หน่อยได้สวัสดีครับ
บัตรแข็งเด้อจ้าพ่อพ่อพ่อแม่แม่
บัตรแข็ง
เอฟ ซี เด้อจ้ายังยังมีจำหน่ายอยู่เด้อจ้าตอนนี้ร้อยยี่สิบจ้า
ร้อยยี่สิบบาท
ลุ้นรางวัลใหญ่เด้อจ้าคือสิฉีกหางบัตรตัวนี้
ครับ
หางบัตรตัวนี้ก็สิไว้ลุ้นรางวัลจ้าหลังจากที่จบงานแล้วก็สิจับฉลากรางวัลใหญ่
อือฮึ
แต่ว่าแม่หน่อยอุบไว้ก่อนว่าบ่บอก
อุบไปก่อน
บ่บอกว่าเป็นรางวัลหยังแต่ว่าเป็นรางวัลใหญ่จ้ะ
ผมจะไปจับปลาเอานั่นเด้อไปหน่อยไอ้เครื่องซักผ้า <laughs> บักใหญ่แฮง
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้ามือถือบ่จ้ะ
เรื่องมือถือ <laughs> บักใหญ่ครับเพื่อนๆสนใจก็อ่าทักเข้ามาใน Facebook แม่หน่อย
แม่นจ้ะ Facebook แม่หน่อยก็ได้หรือว่าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ได้จ้ะแล้วก็ทางอีกหลายๆช่องทางเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นสิขึ้นบัญชีพ่อเอกไว้จ้ะ
เออแม่น้องอุ๋งอิง เพจแม่อุ๋งอิงครับหรือ ครับ
จ้ะ
เอ่อถ้าโอนเงินเข้าใส่ไปหน่อยอันนี้
โอนเงินเข้าบัญชีพ่อเอกแล้วก็ส่งสลิปมาจ้ะจะหลังหลังจากนั้นก็ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ต่างต่างถิ่นเนาะจ้ะที่เพิ่นบ่ได้อยู่แถวนี้ที่ที่เพิ่นบ่ได้มารับบัตรเองอะจ้ะ
ครับ ครับ
ทางทางพ่อแม่นี่ก็สิส่ง ไปให้ขอที่อยู่ส่งสลิปมาแล้วก็แนบสลิปมากับที่อยู่เด้อจ้ะเด้อแล้วก็สิส่งบัตรไล่ๆตามกันให้จ้ะ
ส่งไปให้ถ้า ครับผม ครับ ติดต่อทางอ่า Facebook แม่น้องอุ๋งอิง
แม่นจ้ะ
หรือของผมก็ได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้าน
ค่ะ แม่นจ้ะแล้วก็เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อจ้ะ
เพจพระแม่อุ๋ง เออครับ
ได้ทุกช่องทางจ้ะ
อ่าแล้วก็ไอ้น้องครูนะเอกน้องคู่เนาะเอกน้องคู่
แม่นจ้ะ
แล้วก็หรือโทรหาผมก็ได้ครับศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ ผมก็จะบอกเอ่อเลขที่บัญชีให้เนาะ
ค่ะ
ว่าโอนเข้าให้
แล้วก็ อันนี้เป็นบัตรงานวันที่หนึ่งเด้อจ้ะงานวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาย
วันที่หนึ่ง นี่มาจากมืออีก
น จ้ะบ่อีกบ่กี่มื้อจ้ะ
สิบกว่าวันเอง สิบกว่ามือครับ
คือแม่หน่อยช่วงนี้แม่หน่อยก็อยู่บ้านเพราะว่าแม่หน่อยต้องเฮ็ดต้นเงินต้นกฐินให้เพิ่น
เมียนครับไปหน่อยเราเคลียร์สัมภาระเต็มไปหมดเลยครับจากยังไป
แม่หน่อยก็เลยบ่ได้ไปนำน้องคิดฮอดแรงจ้ะอยากไปอยู่แต่ว่าแม่หน่อยยาก
<laughs> เห็นมันโทรกันอยู่บนมือกับแม่ลูก
เบิ่งเลยจ้ะ หลายอย่างยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่กองเอเหล่อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
หุ่นครับกองเอลีเลยครับ มันแล้วก็มาจัดบ้านจัดซองแล้ว
ก็เชิญ ค่ะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อมาร่วมทำบุญทำกุศลกันมื้อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจ้าวันที่สองเป็นมื้อแห่มีรถแห่นำเด้อจ้า
มาพอกัน วันที่หนึ่งเจอกันครับผม วันที่สองโอ้ มีรถแห่พร้อมบ่
แม่นจ้า
โอ้ รถแห่ของสาวน้อยบ่
แห่ บ่จ้าแห่รถแห่ของของพี่เจนอันคือพี่เจนนี่เป็นคนที่แบบช่วยน้องตอนที่ยังบ่ทันได้ดัง
อ๋อ โอ้ครับ
อืมน้องเพิ่นหางานให้หางานให้น้องอุ๋งอิ๋งพอได้ไปติดรถนำเพิ่น
ครับผม ครับ โอ
ก็เลย
้
ก็เลยเอิ้นเพิ่นมาช่วยงาน
อ๋อมาซอยงานกัน
แม่นจ้ะ
ครับ ดังแล้วก็บ่ถิ่มกันดันกันไปพวกเฮาครับ
แม่นจ้ะ แห่แปดโมงเด้อจ้ะแปดโมงแปดโมงเช้า
แปดโมง บ่าพี่น้องพอกันเลยครับ วันที่หนึ่งและวันที่สองนะครับผมมาร่วมทำบุญกันเยอะๆครับผม
แม่นจ้ะ ค่ะ
ขอบพระคุณครับแม่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับหลังบ้านครับสามก็ปูกระเบื้องครับหลบฝนไปปูไปครับอยากงานบรรเลวครับอือฮึครับหลังบ้านก็ประมาณนี้ครับยังเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องครับไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจซื้อบัตรซื้อตั๋วทักหาแม่น้องอุ๋งอิ๋งได้ครับใน Facebook ครับหรือว่าเอกน้องคู่ครับทักกันมาครับซื้อตั๋วบัตรแข็งหน่อยครับบัตรอ่อนก็ซื้อได้ครับอยู่นี่ครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันครับวันที่หนึ่งครับกับวันที่สองครับวันที่สองงานแห่ครับมีรถแห่ยางมวนครับพี่น้องเอ้ยงานนี้พ่อใหญ่เอกจัดเต็มแม่หน่อยจัดเต็มครับน้องหวิงก็อยู่นี่นะครับวันที่ที่สองพอกันครับห้องนี้ยังไม่ได้ปูครับห้องนี้คอนเซ็ปต์เดี๋ยวให้คิดกี่ก่อนครับตัดสินใจก่อนอย่ามันมองงามครับห้องนี้เป็นห้องครัวที่มันเป็นศูนย์รวมของบ้านครับเป็นหัวใจของบ้านหลังนี้ด้วยแหละครับก็เลยจะคิดนานนิดนึงครับส่วนอันนี้ครับกระเบื้องดาดฟ้าครับซื้อมาแล้วครับพร้อมปูครับให้สร้างมันปีนขึ้นไปนี่ครับขึ้นยากนิดนึงครับขอบคุณครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมมีอะไรสอบถามโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับทักเข้ามาทาง Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านได้ครับฝากช่างเอ่อตอกแตกครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ